เล็กแค่ไหน ถ้ามีวินัยก็สร้างผลงานใหญ่ได้เหมือนมดงาน ในโลกของมดงานเราเห็นภาพเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ พวกมันทำงานเป็นทีม ไม่เคยบน่น ไม่เคยหยุดพัก และรู้หน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจน หัวหน้ามดจึงไว้ใจได้ว่ามดแต่ละตัวจะทำงานของมันอย่างเต็มที่ เปรียบเหมือนในชีวิตการทำงานของคนเรา ที่หากอยากให้หัวหน้าชื่นชอบและเชื่อมั่น เราก็ควรเรียนรู้จากพฤติกรรมของมดงานเช่นกัน ขยันขันแข็ง ไม่รอคำสั่งตลอดเวลา มดงานไม่เคยนั่งเฉยๆ รอให้ใครบอกว่าต้องทำอะไร แต่จะรีบหาของ หาอาหาร และช่วยกันขนกลับรัง เช่นเดียวกับพนักงานที่รู้หน้าที่และทำงานเชิงรุก หัวหน้าจะเห็นว่าเราเป็นคนที่ไม่ต้องคอยจ้ำจี้ แต่สามารถเดินหน้าทำงานได้เอง ทำงานเป็นทีม ไม่เอาเก่งคนเดียว มดงานแต่ละตัวมีหน้าที่ต่างกัน แต่ก็ทำงานประสานกันเพื่อเป้าหมายเดียว คือความอยู่รอดของรัง พนักงานที่ทำงานเป็นทีมได้ดี ไม่เอาหน้าคนเดียว แต่ช่วยเหลือและแบ่งปันความรู้ จะทำให้หัวหน้ามองว่าเราเป็นคนที่องค์กรขาดไม่ได้ ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ มดงานไม่เคยโกง ไม่เคยเอาอาหารไปเก็บไว้ให้ตัวเอง แต่ทุกอย่างต้องถูกส่งกลับรังเพื่อส่วนรวม เช่นเดียวกับพนักงานที่ซื่อสัตย์โปร่งใส และไม่เอาเปรียบองค์กร หัวหน้าจะไว้วางใจและพร้อมสนับสนุนเราในโอกาสสำคัญ อดทนและมีวินัย แม้มดงานจะตัวเล็ก แต่มันสามารถแบกของที่หนักกว่าตัวเองหลายเท่าได้ พนักงานที่มีความอดทน ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ และทำงานตามกฎระเบียบขององค์กรอย่างมีวินัย ย่อมทำให้หัวหน้าประทับใจ และมองเห็นศักยภาพระยะยาว มองเป้าหมายใหญ่กว่าตัวเองสำหรับมด ทุกงานคือเพื่อรัง เพื่อความอยู่รอดของส่วนรวม เช่นกัน หากพนักงานทำงานโดยไม่คิดเพียงแค่ประโยชน์ส่วนตัว แต่เห็นเป้าหมายของทีมและองค์กรเป็นหลัก หัวหน้าจะเห็นคุณค่าและยกย่องเสมอ การเป็นมดงานที่หัวหน้าชื่นชอบ ไม่ใช่เพียงการทำงานหนัก แต่คือการทำงานด้วยความขยัน ความซื่อสัตย์ การทำงานเป็นทีม และการมองเป้าหมายร่วมกัน หากเราทำได้เช่นนี้ หัวหน้าจะมองเห็นคุณค่า และพร้อมสนับสนุนให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน